เราจะบัง
ไอ้เรื่องงานเอาไว้ทีหลัง
ฮะ
ทำไมวันนี้หน้ามาเต็มอย่างเงี้ย แล้ววันนี้อย่ามาบ่นนะ
หนูลืม ว่า
ว่าหน้าเราดำเนี่ย
หนูลืมบอกพี่ว่าวันนี้เราต้องแต่งหน้าออกกล้องลืมบอกลืมบอกลืมเอากิฟต์มาให้ด้วยอ่ะ
มาเต็มก็ไม่บอก เดี๋ยววันหลังจะได้ วาย ทู เค มามั่ง
อ้า
อ่ะว่าเรื่องงานกันดีกว่า
ว่า เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บีค่ะ
ครับผม
พลอยอะขับตามรถคันหนึ่งแล้วปรากฏว่าควันขาวโชว์เลยพลอยนึกว่ารถขายไข่
อ่า ใช่รถคันนี้หรือเปล่า
แล้ว <laughs> แล้วทีนี้พอควันช่วงควันหมดนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
เอ่อแล้วอ้าว Porsche นี่หว่า
อ่า
เฮ้ยปกติเราไม่เคยเห็นรถ Porsche ควันขาวนะคะ
อ่า
อ่าฮะ
ถ้างั้นน่าจะเป็นคุณพลอยขับตาม Cayenne คันนี้เข้ามาแหละครับ
ปรากฏว่าลูกค้าเรานั่นเองค่ะลูกค้าก็เลยแจ้งปัญหาว่ามีควันขาวแล้วก็ไฟเครื่องยนต์โชว์ด้วยแล้วก็เร่งไม่ค่อยขึ้นค่ะพี่บี
ครับผมใช่ อ่าฮะ ครับ ครับผม
ค่ะอาการนี้น่าจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะ
คันนี้นะครับเราวิเคราะห์แล้วมาถึงเนี่ยเราก็จับพีวิทดูก่อนนะครับโอเคหนึ่งอย่างที่คุณพลอยว่าเลยควันขาวออกเต็มท้ายรถเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ควันขาวไฟเครื่องยนต์โชว์พอจับดูปุ๊บเนี่ยเขาโชว์เกี่ยวกับ
ค่ะ
boost pressure ต่ำของ turbocharger เราก็มาดูที่ว่าเทอร์โบเนี่ยเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
เตรียมเปลี่ยนเทอร์โบแล้วแน่นอน
อ่าแต่ไม่ครับเราวิเคราะห์ตรงจุดกว่านั้น
อืม อ้าวทำไมอะคะ ค่ะ
คือเทอร์โบอะครับเขาจะมีหน้าที่ในการปั่นทั้งไอเสียและไอดีเข้าไป
ค่ะ
ตัวนี้เราเช็คเจอว่าแกนเทอร์โบครับตัวที่ปั่นเทอร์โบเนี่ย
ตรงไหนของเครื่องยนต์
อยู่อยู่ตรงกลางเครื่องยนต์เลยครับหนักตัวนี้หนักใช่
อยาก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 ยกนะแต่ไม่ไหวอยู่ตรงกลางเครื่องยนต์อืม
ตัวนี้หนัก ใช่แล้วแล้วแล้วปัญหาของเขาจริงๆอ่ะคือชุดแกนใบพัดเนี่ยขาด
ค่ะ อ่างั้นต้องเปลี่ยนอะไรทั้งชุดเลยไหมคะ
จริงๆแล้วที่ไหนที่อื่นผมไม่ทราบนะครับแต่ที่เราเราเปลี่ยนตรงจุดอันนี้แกนกลางเสียเราก็เปลี่ยนแค่แกนกลางเทอร์โบ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเทอร์โบสิคะขอทราบราคาเทอร์โบหน่อยได้ไหมถ้าต้องเปลี่ยนล่ะ
ถ้าต้องเปลี่ยนทั้งลูกนะครับตัวนี้ผมขอใช้คำว่าต้องมีแสนปลาย
ค่ะ โอ้โหไม่ธรรมดานะคะแค่อาการควันขาวออก
อ่า ครับ ใช่ครับ
<laughs> นึกว่ารถขายไก่ <laughs> นี่พอเปลี่ยนแค่แกนกลาง
อ่าถูกต้องเลย ครับผม
ค่าใช้จ่ายน่าจะประมาณเท่าไหร่คะช่วยได้เยอะไหม
จากแสนปลายจริงๆแล้วก็ลงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อ๋อเหลือแสนต้นต้น
เหลือแสนต้น
อ๋อบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์และความเชี่ยวชาญจริงๆถ้าวิเคราะห์ผิดอ่ะก็อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งชุด
ใช่ ครับใช่ ใช่ ใช่อาจจะต้องมีบานปลายครับ
ซึ่งอะไรบางอย่างเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยังไม่ถึงอายุการใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับบางอย่างที่ใช้ได้เราก็เนี่ยรอบนี้ผมอนุญาตถ้าใช้ได้ผมอนุญาตให้
อือฮะ ค่ะใช้ไปก่อน ค่ะ
save ได้
อื
เห็นขอ save ให้ลูกค้ามาหลายรอบแล้วนี่
ม ทุกเคสเลยค่ะลูกค้าแบบทักต่อหน่อยคุณพลอยลดราคาหน่อยอันนั้นไม่เอาไม่เอาได้ไหมได้ค่ะได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืมครับ ว้าวครับผม
แต่เคสนี้นะคะพี่บีก็เห็นแล้วว่าเช็คได้อย่างถูกจุดนะคะไม่ต้องเสียเกือบสองแสนใช่ไหมพี่
ครับ น่าจะเกือบประมาณนั้นถ้าทั้งหมด
ใช่ ทีนี้เรามาดูอะไรตัวนี้หน่อยค่ะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะพี่บี
เขาจะอยู่ตรงกลางเครื่องอยู่บริเวณนี้
ค่ะ
อ่าฮะเราอยู่ตรงกลางเครื่องนี้เลยเนี่ยทั้งลูกนี้เลย
อืม ต้องยกเครื่องไหมคะคันนี้
ไม่ต้องยกเครื่องครับ ถอดแต่ชุดเทอร์โบออกมา แต่ว่าต้องใช้เวลาทำงานอยู่ก็น่าจะมีประมาณสองวันนะครับ
อ๋ อ อือ
รวมทดสอบด้วย
อืม อืมทำไมเราเนี่ยทำงานเร็วจังเลยคะพี่บีเก่งเกินไปละ
ครับ ก็ช่างเราชำนาญนะครับ ช่างเราชำนาญ
<laughs> ต้องทำอะไรต่อ
เราก็ทำการอ่า reset พีวิทครับ แล้วก็เอาไปทดสอบวิ่ง
อืม อืมอาการนี้ก็จะหายเป็นปกติ
ครับผม แน่นอน
รถที่มีอาการนี้เกิดจากรถอายุปีเยอะแล้วหรือเปล่าการใช้งานเยอะหรือเปล่า
ใช่ครับ อันนี้เกิดจากอายุการใช้งานจริงๆครับ เพราะว่าปัญหาที่เราเจอเลยอ่ะเขาเรียกว่าเทอร์โบเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าใบโครงหน้าโครงหลังเนี่ยขาดออกจากแกนเลย
มัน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 เป็นไปได้ไหมว่าใช้รถแบบไม่ดูแลเลยไม่เช็คระยะเลยสมบุกสมบันหรือว่ามัน
เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดู อ่าถ้าถามว่าไม่เช็คระยะเลยอันนั้นเกี่ยวแน่นอนครับ เช็คระยะ
อืม
มีประเด็นเกี่ยวกับแกนขาด เพราะอะไรเพราะน้ำมันเครื่องที่มาเลี้ยงแกนครับ
อืม สำคัญมากนะคะจากจุดจุดเดียวอ๋อตอนแรกพลอยก็นึกว่าแบบรถมันเก่ามากก็จะต้องเจออาการนี้
ใช่ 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 อืมครับผม
อืมโอเคค่ะงั้นวันนี้พี่บีก็มาให้ความรู้อีกเช่นเคยนะคะ
ครับ
และยังช่วยลูกค้า save รายการต่างๆได้ด้วย
ใช่ครับ
ยังไงก็เรื่องดูแล service นะคะให้นึกถึง Top Service Auto Technic เท่านั้นค่ะ